เห็น
อร่อย อร่อยหอมดี
หอมวันนี้เราจะกินฝีมือเชฟโรเดอร์นะครับ
Chef Lode.
วันนี้เชฟโรเดอร์เข้าครัวนะครับ เพราะว่าคุณเมียอยากกินสปาเกตตี้นะครับ
Lode tam spaghetti die maak.
เนี่ยโรเดอร์ทำสปาเกตตี้อร่อยมากครับ ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่
เชฟทำสปาเกตตี้อร่อยมากครับเชฟวันนี้ เรื่องเรื่องสปาเกตตี้ไว้ใช้ไว้ใจเชฟครับ ดูนะครับยิงตุบดูนะครับ การหั่นกุ้งของเรานะครับ เชฟเรามีความชำนาญมากนะครับ เชฟเรามีประสบการณ์มากกว่า หกสิบสอง ปีเอาไม่ใช่ เชฟของเราหั่นหอมนะครับ เชฟของเรามียิ้มยิ้มนิดหน่อยนะครับ เชฟของเราวันนี้เชฟของเราได้ทำการ โอ้ครับ โอ้ครับก่อนนะครับชำนาญมากเลยนะครับหมอหลอกกับหน้าหมอหลอกกับหนาเชฟนี่บ่เข้ากันเลย หมอหลอกแม่พวกบ่สนใจได้พี่น้องพวกพวกโอ้ชีสมั้งพี่น้องชีสใส่ไปเลยหมดนี่แหละ ตามคุณไป <laughs> เราจะตามคุณมาถ่ายวิดีโอ <laughs> นะคุณโรเดอร์ วันนี้คุณโรเดอร์ทำกับข้าวให้เมียกิน
ไม่ใช่คุณโลดเชฟโลด
โอ้เชฟโรเดอร์ไม่ใช่คุณโรเด่อร์
ใช
เป็นเชฟโรเดอร์
อืม
การันตีความอร่อย โอ้เส้นสปาเกตตี้จะได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ดูเวลาแล้วนะครับเชฟเราจับเวลาแล้วนะครับ เชฟร้อนมือไหมครับเชฟ เชฟเราแอบไปชิมคนเดียวไม่ให้ใครเห็นครับ เพราะเชฟเราเป็นคน polite ครับไม่เหมือนเมียครับ เชฟบอกได้แล้วนะครับ ใส่ เชฟของเราใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปแล้วนะครับมันตื่นเต้นอะไรวะ <laughs> โอ้เชฟของเรามีผิวปากเล็กน้อยนะครับ อันนี้เชฟของเราปวดหลังนะครับเพราะว่าเชฟของเรา ไม่ได้เข้าครัวนานแล้วตั้งแต่มีเมียมานี้สี่ปีเชฟของเราเข้าครัวครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้าได้นะครับนอกนั้นเมียเข้าหมดครับเมียคลองครับ แต่วันนี้เมียอยากกินสปาเกตตี้ครับ ถ้าสปาเกตตี้เมียรู้ว่าเมียทำไม่อร่อยไม่ถูกปากฝรั่งนะครับ เราต้องให้ฝรั่งทำให้เรากินนะครับ
Nou, doe zo mooi.
เชฟของเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับ
Mm. Oil.
เมียบอกว่าขอเยอะๆครับ
This one is good.
โอ้ครับเราตรงนี้ครับ เชฟของเราตักน้ำต้มสปาเกตตี้ใส่ลงไปแล้วนะครับ เห็น
อร่อยอร่อยหอมดี
หอมดี
อร่อยอร่อยหอมดี
หอมดี
So.
เนี่ยเชฟ
Now, special for you.
โอ้ครับชีสครับชีสครับ ชีสครับ ชีสครับชีสครับโอ้ครับ ชีสเยอะมากครับ ชีสตูมมากครับแม่
Okay.
ท่านผู้ชมทั้งหลายแลมาเด้อกินสปาเกตตีมื้อนี้ ด้วยเชฟ
Chef Lode.
เชฟโลเดอร์อร่อยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแซ่บแห้ง Sure.
เป็นแซ่บแห้งโอเคชัวร์ว่าสัน มาครับมา มาครับมามากินสปาเกตตีครับวันนี้
Okay, you first.
What name in spaghetti honey?
Spaghetti alla Lode.
<laughs> สปาเกตตีอาลาโลโลเดอ Your name เหรอ
Alla Lode.
อาลาโลเดอ
Ja.
ใส่กุ้งน้อยโพด
ไม่รู้สปาเกตตีชื่ออะไร
ไม่รู้ สปาเกตตี้ตามใจฉันคอยมักใส่ pepper มักใส่ซอสอีกได้พี่น้อง
Chili.
คอยก็สิใส่บักพริกอันนี้นำได้บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดสปาเกตตี้เขาพังเบิดผัวเขาบอกว่า ข้อยก็สิใส่อัน อิหยังก็เขาเอิ้น chili sauce
You want extra cheese? But I think a lot of cheese already.
แซ่บ งามเหนือกินมันก็แซ่บได้พี่น้องอืม
Mm. Ja. อร่อย
เวลาอยากนี่มันสิแซ่บ
Mm.
เวลาคิดอยากอาหารฝรั่งมันสิแซ่บ แซ่บผิดปกติ
A bit too much chili, but you like.
เนี่ยพอมีอร่อย
Mm. You know how to do spaghetti. Not like you. You do like this, and then turn around in your spoon, and then you make like this, and then pew.
อ๋อแบบนี้
Nee. Hmm? Turn, turn, turn. Make it good, and then take off. Yeah. See?
พวก มีการสอนให้กินพร้อม
อืม หมดแล้ว
<laughs> เนียมน้ำผัว
For you. Because you take a lot.
<laughs> มีอาการเถียงกันเพราะมันกินไม่อิ่มนะครับ
Mm.
อยู่อนาฟโต ชัวร์
Yeah, sure.
มันมอเลย
No.
ไม่เอาหรอ
You can kin.
พี่น้อง คือยามันก็แซ่บ แต่คันบ่คือยานี่ก็เจ้าอย่าหวัง
But you see, easy dish to make.
Yeah.
People can make very difficult spaghetti, but this easy spaghetti is real Italian.
Real Italian เลยเหรอ
Yeah.
อันนี้คอยสุเทพแบบใครกินอาหารเขาแซ่บด้วย
Can make in twenty minutes.
เดี๋ยวดิ
Yeah, oh, twenty minutes when I start.
You enough ป่ะวะวัน you เอามอไหม
Hmm? I have enough.
ชัวร์
No, yeah, you can eat.
ชัวร์
Yeah.
เอาอีกไหมเดี๋ยว you จะไม่อิ่ม
Spaghetti you can eat much too much.
Why?
So easy. It will just bloop, get inside. You not feel hungry quick.
เดี๋ยวนี้
But eat a lot. Ooh, you do extra spicy.
อาหาร Yeah. I remember last time I do with this when I come back from work อะอร่อยมากลองกินหมดอ่ะ
Mm. But with these koen, cut in small pieces, lekker.
It's lekker เนอะ
Yeah, very good.
Yeah.
Hi. Niks op. <laughs> Actually, this is official for pasta, for spaghetti, the plate.
อือฮึ มันนี่ข่อยแสบอาหารฝรั่งพี่น้องเอ้ย
You want extra cheese?
น้องพอละ
Mm.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Parmesan cheese เป็นอร่อย
เป็นอร่อย
Mm.
มื้อนี้
And we eat so quick.
Yeah.
Five minutes.
Bye bye.
<laughs>